เอาลูกน้องมาตายทุกคน <laughs> กูน่าจะแบบเป็นไอ้นี่ไม่ได้แล้วเอาลูกน้องมาตายเห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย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 เส้นเดียวผ่านนะครับเส้นเดียวผ่าน ฮัลโหลมาก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมมาวันนี้ก็มีกับผมเช่นเคยนะคนเนาะเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กับหน้าเว็บ IZEBET นะคนนะหรือว่า ไอ ซี ตัวหลักเนาะคนเนาะมาผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปลุยเกมกันเลยดีกว่านะคนนะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเข้าไปกันที่เกม and slot นะคนนะแล้วก็เลือกค่ายเกมเล่นนะคนนะแล้วก็ไปเลือกค่ายเกมที่จะเล่นนะคนนะแต่ที่แน่ๆผมจะไปเล่นเกม <coughs> ค่ายอะไรวะ evo Play นะคนนะนี่นี่ก็จะเป็นไอผู้ชายสามคนนี่นะคนนะเรียกว่า evo Play นะคนนะมาครับผมเดี๋ยวขอ <coughs> เดี๋ยวขอหาเกมเล่นแป๊บหนึ่งทุกคน โหเกมก็ที่แบบจะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะเกมแบบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคนนะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอะไรดีวะเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งเนาะคนนะ <coughs> โอ้โห โอ้โหทุกคน ไหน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 นี่ทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นเกมนี้กันเลยดีกว่านะคนนะหน่วยเก็บกู้ระเบิดนะคนเนาะ แล้วชื่อชื่ออังกฤษมันอะไรไม่รู้นะคนนะเพราะว่าผมตกอังกฤษโทษทีละกันมาผม หน่วยเก็บกู้ระเบิดนะคนนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันวันนี้นะคนนะจากค่ายโวเพลนะคนนะ มาสำหรับใครที่แบบอยากเล่นอยากตามก็ลองเปิดใจไปเล่นไปตามได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคนนะ เอาแบบยากหรือแบบง่ายครับผมเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปแบบ easy ก่อนนะคนนะเดี๋ยวเราไปลองแบบ easy easy ก่อนแล้วกันนะคนนะมา easy easy ไปลองแบบง่ายๆก่อนทุกคน เดี๋ยวไอ้ นี่แรงโน้มถ่วง แรงลมหกสิบห้าองศาเดี๋ยวตัดสีเหลืองไปทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่ามันมีเส้นเดียว อ้าวคือยังไงรอดเหรอรอดเหรอ อ๋อต้องตัดสองเส้นใช่ไหม มาตรงกลางนี่ไป เออ <laughs> กูตาย กูตายมาเดี๋ยวแบบ อีกรอบไปขอแก้มือขอแก้มือทุกคนขอแก้มือ ขอแก้มือครับผมสีเขียว สีเขียวฝั่งขวานะคนนะเออรอดเฉยสีเขียวฝั่งขวาผมไม่เคยพลาดนะคนนะ สีเขียวฝั่งขวาผมไม่เคยพลาดขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน ได้ไหม เพิ่ม bet ได้ไหม ว่ามันสุดแล้ว โอ้ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม สีแดงฝั่งซ้ายไป เอ้ย มีโอกาสได้ตัดอีกเส้นหนึ่งไป สีแดงฝั่งขวา เออรอดเฉยอย่างนี้สิครับหวานเจี๊ยบหน่อย อย่างนี้ที่แบบค่อนข้างหวานเจี๊ยบหน่อยนะคนนะง่ายๆครับผมนะคนนะสำหรับใครที่แบบอยากตามก็ไปตามได้ที่ ค่าย evo Play นะคนนะชื่อเกมชื่อว่าอะไรวะหน่วยเก็บกู้ระเบิดนะคนนะว่าชื่ออังกฤษมาอะไรไม่รู้อะ มาเดี๋ยวไปตัด สีเขียวขวาไปเอ้ยสีเขียวซ้ายไป เออรอดแบบง่ายๆครับผมฉิวเฉียด รอดแบบฉิวเฉียดนะคุณนะมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจบนี่แล้วเดี๋ยวไปลองแบบยากๆหน่อยทุกคนเดี๋ยวไปลองแบบอยากได้แบบยากๆครับผม เออรอดแบบง่ายๆครับผมนะคุณนะ รอดแบบง่ายๆเอาแบบ เอาแบบพรีเมียมไหม มาไปแบบยากๆไป ไปแบบยากๆไป โอ้โหเส้นโคตรเยอะทุกคน <laughs> มาเดี๋ยวขอตัด สีแดงเส้นนี้ก่อน โอ้โหโอ้โหดูดิระเบิดมันโคตรเก่าเลย ระเบิดแม่งโคตรกังอ่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขอตัดเส้นนี้ละกัน เอ้ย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 ดูดูด้วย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 ครับผมมา สีแดงเส้นไป เออเฮ้ยรอดได้ไงอ่ะ รอดได้ไงครับโอ้โหรอดได้ไงอ่ะ โคตรเก่งอ่ะผมบอกเลยหน่วยเก็บกู้ระเบิดเก่านะคนนะผมบอกเลย <laughs> โม้เฉยโม้เฉยมาเดี๋ยวขอตัดเส้นนี้ไป ไม่เอามาเส้นเดียวแตกไม่เอาแล้วคนนะสีเขียวนี่สีเขียวซ้ายผมแน่ใจ เออนั่นไงกูตาย <laughs> กูตายครับผมทุกคนมาไม่เป็นไร สีเขียวฝั่งขวาไป เออมีโอกาสลุ้นครับผมมีโอกาสลุ้นสี สีเหลืองไป โอ้โหกูตายครับผมนะคนนะ สำหรับใครที่แบบอยากเล่นตามนะคนนะลองเปิดใจไปเล่นไปตามที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคนนะเกมนี้ก็แบบเล่นง่ายนะคนนะเล่นง่ายอยู่นะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเส้นเดียวแตกไม่เอา โอ้โหไปโดนจุดสำคัญมันแน่เลยทุกคน มาเดี๋ยวไปอีกดอกนึงไป ตายไปหลายคนแล้วนะทุกคนทหารผมโอ้โหดูดิทหารผมชินชีวิตไปหลายคนแล้ว มาเดี๋ยวสีเขียวนี่ไป อ้าวนั่นไงโอ้โหกูเอาลูกน้องมาตายทุกคน <laughs> กูน่าจะแบบเป็นไอ้นี่ไม่ได้แล้วเอาลูกน้องมาตายเห็นไหมเฮ้ย เฮ้ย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 เส้นเดียวผ่านนะครับเส้นเดียวผ่านนะครับบอกแล้วผมแบบหน่วยกู้ระเบิดเก่านะคนนะ <laughs> โอ้โหโม้เฉยนะคนนะโอเคงั้นผมขอจบคลิปเท่านี้เลยนะคนนะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคนนะสำหรับใครที่แบบชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคนนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะคนนะโอเคครับผมขอกราบลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ